มาค่ะ 1 2 3 ทุกคน ว้าย
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปทำเมนูของหวานที่ฮิตกันใน TikTok ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเข้า TikTok กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะจอยก็แบบเจอแต่เมนูนี้คือคนเขาแบบทำกันเยอะมากๆจอยก็เลยทนกระแสไม่ไหวค่ะวันนี้เนี่ยจอยก็เลยจะมาลองทำดูบ้างนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจอยจะไม่ได้ทำเต็มสูตรเหมือนในคลิปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปค่ะจอยก็ได้ลดปริมาณของส่วนผสมนะคะ ลงมาแบบเยอะเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดปริมาณของส่วนผสมเนี่ย จากที่เขาแบบใส่เยอะๆเนี่ย ลดลงมาเหลือแบบ น้อยๆแบบทำกินคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ จะมีเป็นน้ำตาลทราย 8 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน 6 ช้อนโต๊ะ นมข้นจืด 12 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 0 ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ไข่ตั้งแต่เบอร์ 2 ขึ้นไปเนี่ยใช้สัก 2 ฟองก็ได้ค่ะ ขนมปังแผ่น 2 แผ่น แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใช้ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรที่จะทำในวันนี้นะคะจอยก็อ้างอิงจากใน TikTok นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าไม่ได้ใช้แบบเต็มสูตรเท่าเขานะคะ ถ้าเกิดว่าทำแบบเต็มสูตรเท่าเขาเนี่ยคงจะทานไม่หมดค่ะทุกคน ก็เลยเอามาแบ่งทำในปริมาณที่น้อยลงกว่าเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวคาราเมลกันก่อนนะจอยจะใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ อันนี้ตวงไว้แล้วนะ 10 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้เขาเนี่ยเป็นคาราเมลเลย จะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะทุกคน เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเคี่ยวเขาไปนั่นแหละ ตอนนี้นะคะคาราเมลของเราเนี่ยก็เปลี่ยนสถานะนะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนนี่ จากตอนแรกนะคะ ที่เราเห็นแบบเป็นน้ำใสๆนะ ตอนนี้กลายมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเคี่ยวเรื่อยๆเลยนะ จนเขาเป็นสีคาราเมลเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลทองๆเนาะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้คาราเมลแล้วนะทุกคนนี่เลย เราจะเอาสีประมาณนี้ก็พอนะคะทุกคนนี่เลย เพราะว่าเมื่อเวลาเขาเย็นตัว ลงอีกอะค่ะเขาจะสีเขาจะเข้มกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำให้เขาเข้มมากนะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทลงพิมพ์กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่จอยเตรียมไว้นะคะ เราก็ เทลงไปเลย เห็นไหมทุกคนสีเขาแบบเริ่มเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะ นี่ขนาดแบบยังไม่ทันจะเย็นตัวเลยนะทุกคน เราก็เทไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นเศษน้ำตาลเนาะที่ติดอยู่ข้างกระทะ มันไอ้นี่ลงไปด้วยแต่ก็จะ ตักออก นี่เขายังเดือดอยู่เลยอ่ะทุกคนเห็นปะมันร้อนมากๆเลยนะ โอ้ยยืด ในระหว่างที่เรารอตัวคาราเมลเย็นแล้วก็เซตตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวคัสตาร์ดกันต่อเลยค่ะ ในตัวคัสตาร์ดของเรานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะจอยก็จะใส่เป็นขนมปังลงไปเลย ก็ฉีกๆให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เขาจะได้แบบว่าปั่นได้ง่ายๆนะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ จริงๆแล้วความหวานเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าอยากจะได้ความหวานประมาณไหนนะ ของจอยก็น่าจะหมดหลอดนี้พอดีอะทุกคน ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ ใครไม่มีนมข้นจืดใช้นมโรงเรียนก็ได้นะ หรือว่านมอื่นๆก็ได้ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ไข่ลงไป ไข่เนี่ยที่จอยไม่ใส่เยอะเพราะว่าจอยกลัวนึ่งออกมาแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นไข่ตุ๋นซะมากกว่านะทุกคน จอยก็เลยเลือกใส่ในปริมาณที่น้อยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใส่กลิ่นไอ้นี่ด้วยใช่ไหมกลิ่น วานิลาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าให้เลือกใช้เป็นไข่ที่สดแทนนะคะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นที่คาวนะ แต่พอดีว่าวันนี้เนี่ยจอยมีนะคะ ก็เลยกะว่าจะใส่ไปสักนิดนึง อ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ มาหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นทุกอย่างให้เขาเข้ากันเลย พอเราคิดว่าทุกอย่างนะคะ เขาแบบเข้ากันดีแล้วนะ เดี๋ยวจอยขอเช็คนิดหนึ่ง ว่าขนมปังของเราเป็นยังไงบ้าง โอเคทุกคน ทุกอย่างละเอียด มากๆ เราก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปเทลงพิมพ์กัน ก่อนที่เราจะเอาตัวคัสตาร์ดนะคะ เทใส่ลง ในพิมพ์เนี่ย เราเช็คตัวคาราเมลก่อนนะว่าเขาเซตตัวหรือยังแต่ว่าเขาน่าจะเซตแล้ว โอเคทุกคนเซตแล้วนะคะ คือแข็งเป๊กเลย เราก็ทำการใส่เจ้าตัวคัสตาร์ดลงไปเลย ตรงที่มันมีฟองนะคะ เราก็ไล่ฟองอากาศเนาะจริงๆแล้วบางคนเขาก็จะกรองก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย เทใส่พิมพ์เนาะแต่เราก็ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องกรอง เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปนึ่งกันค่ะ พอเราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็เอาตัวคัสตาร์ดคาราเมลเนี่ยค่ะ มาวางไว้แล้วก็ปิดฝาอันนี้จอยปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจอยกลัวไอน้ำมันลวกมือเนาะ จอยจะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนในการนึ่งนะคะ เดี๋ยวจอยจะนึ่งไปสักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน จอยใช้เวลานึ่งไปแค่ 10 นาทีเองนะคะ วิธีเช็คนะคะว่าขนมของเราเนี่ยสุกดีหรือยังนะคะ ให้เราใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเป็นไม้ปลายแหลมเนี่ยให้ใช้ส้อมก็ได้นะ จิ้มลงไปที่ขนมค่ะ แล้วดึงขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเขานะคะ ไม่มีเศษไข่ไม่มีเศษของเนื้อขนมติดขึ้นมากับไม้เนี่ยก็แสดงว่าขนมเนี่ยสุกดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะนี่ไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะเอาเขานะคะออกจากพิมพ์กันเลย แล้วก็จะใช้มีดนะคะแซะขอบเขานิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปคว่ำใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวจอยขอเอาไปคว่ำแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดเลยจริงๆ จอยก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเขาจะออกมาหน้าตาดูดีเหมือนใน TikTok ที่เขาทำกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจอยก็จะมาลุ้นพร้อมกับทุกๆคนเลยเนี่ยแหละโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะ มาค่ะ 1 2 3ทุกคน ว้าย อุ้ยดูดีสวยงามว้าย ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือแบบหน้าตาดูดีอยู่นะ แต่ว่าหน้าน้องคือแบบแอบแตกไปนิดนึงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการตัด ตัวพุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนี่ทุกคนดู ดึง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  มาเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า รสชาตินะคะแต่ว่าหวานกำลังดีแล้วก็มีความมันนะ ส่วนเนื้อขนมนะคะ แต่ว่ามันคล้ายๆกับเนื้อสังขยา แต่ว่ามันแบบมีความเนื้อมันค่อนข้างที่จะแน่นกว่าเท่านั้นเองเนาะ ที่ทุกคนเห็นว่าทำไม ขนมของจอยอะเวลาตัดแล้วมันถึงไหลลงมาแบบเนี้ย เพราะว่าจอยอะใช้ไข่ในปริมาณที่น้อยนะคะ มันก็ เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้เซ็ตตัวสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครใช้ไข่มากกว่าจอยเนี่ย เขาก็จะเซ็ตตัวอยู่ทรงมากกว่านี้นะคะ ก็เลยได้เป็นแบบเป็นลาวาแบบนี้แต่จริงๆเขาสุกแล้วนะ นี่ ตรงนี้ตรงที่มันเป็นลาวาออกมาทุกคนมันแบบ หวานหวานมันๆอร่อย แต่ว่าอร่อยกว่าตรงที่มันเป็นแบบเซตตัวแบบตรงนี้อีกอะ ใช้ได้เลย อย่างที่เคยบอกอะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่ในปริมาณที่มันเยอะเกินไปอะมันก็จะกลายเป็นไข่ตุ๋นอะซึ่งจอยไม่ได้อยากจะแบบให้มันได้ feel นั้นอะก็เลยเลือกใส่ไข่แค่ฟองเดียวนะ เป็นเบอร์0นะคะ เป็นเบอร์ใหญ่สุดเลย หรือถ้าใครแบบ ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นลาวาไหลออกมาแบบนี้เนี่ยก็ เพิ่มไข่ไปอีกค่ะ สัก2หรือ3ฟองก็ได้นะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ